สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสนะคะ ยินดีนำเสนอนะคะ อิงอรุณแคคตัสของเรานำเสนอนะคะ วันนี้อิชินอปซิสนะคะ ดอก บานเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นดอกสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะมีสีชมพูหนึ่งดอก นะคะ นี่นะคะสีขาวๆนะคะ แต่เป็นไม้ฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆ นี่ผึ้งกำลัง ตอมเลยทีเดียวนะคะผึ้งกำลัง หมู่มวลแมลงกำลังตอมนะคะ นี่นะคะ สนใจนะคะทักถามได้นะคะใน Facebook ชื่อเฟื่องฟ้าดวงอาจนะคะ หรือสวนทองแสนแอนอิงอรุณแคคตัสก็ได้นะคะเพจนะคะอันนี้อ๋อมีสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู นะอันนี้น่ารักมาก นี่นะคะ เยอะมากๆเลย นะคะ น้องก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้ออกโอ้โหกอละ3-4ดอกอันนี้ ก็ไม่สวยแต่ดอกสวยมาก ดอกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่พรุ่งนี้ก็จะบานหลายหลายต้นอยู่นะคะนี่มีตูมอยู่หลายต้น ดูนะคะแมลงผู้ผึ้ง กำลังผสมเกสรให้ค่ะไม่ผสมค่ะมันเยอะค่ะ นี่นะคะสวยมากๆนะคะพบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะนี่ก็ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะอดอาหารกันหลายถึงกับพร้อมโซกันเลยทีเดียวหลายหลายหลายกอนะคะ นี่นะคะ ผสมเกสรก็ไม่ติดนะคะน้องผึ้ง นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ